สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยปุยมีเรื่องอยากแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเงินช่วยเหลือช่วงโควิดที่รัฐบาลไอร์แลนด์เนี่ยเขาช่วยเหลือประชาชนที่นี่นะคะทำไมปุยต้องพูดเรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่แบบ เก่าละนะคะ เพราะว่าทุกๆประเทศเขาก็มีเงินช่วยเหลือเผอิญว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะเพื่อนปุยที่เป็นคนไทยเนี่ยเขาได้แชทมาบอกปุยว่าเขาเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วเขาก็เลยได้ทำเรื่องขอเงินไปที่รัฐบาลนะคะเพื่อขอเงินช่วยเหลือแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าเขาเนี่ยทำเรื่องไป2คนนะคะก็คือให้ตัวเขาเองกับให้สามีของเขาหลังจากที่ทำเรื่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย1อาทิตย์นะคะก็คือเงินเนี่ยเข้าที่บัญชีของเขาแต่เงินไม่เข้าที่บัญชีสามีของเขานะคะซึ่งเขาก็ได้คุยกับปุยแล้วก็ปุยก็ได้เข้าไปดูข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นจะต้องมีขั้นตอนในการขอเงินช่วยเหลือยังไงถ้าเกิดว่าเงินไม่เข้าบัญชีแบบนี้จะต้องทำยังไงต่อก็เลยได้ข้อมูลมานะคะว่าเขามีเงินช่วยเหลือยังไงบ้างเขาจ่ายเท่าไหร่แล้วเงินเหล่านี้จะพอใช้ไหมนะคะแล้วก็แบบ อย่างเราที่เป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยค่ะเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะได้รับสวัสดิการเหล่านี้หรือเปล่าซึ่งอันนี้ปุยก็เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่แบบอยากฟังเรื่องราวจากประเทศอื่นบ้างเพราะว่าปุยมีโอกาสมาอยู่ในประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังนะคะก่อนที่ปุยจะพูดถึงเงินช่วยเหลือนะคะต้องมาดูก่อนว่าทำไมรัฐบาลที่เนี่ยจึงประกาศที่จะ มีเงินช่วยเหลือให้กับประชาชนเพราะว่าตอนนี้ค่ะสถานการณ์โควิดที่เนี่ยยังมีผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องโดยที่ประเทศไอร์แลนด์นะวันนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อแล้วมากกว่า 18,000 กว่ารายแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว800 กว่ารายนะคะแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็คือยังสูงขึ้นเรื่อยๆประมาณ 400-500 รายต่อวันเลยนะคะซึ่งถือว่าสูงมาก รัฐบาลเขาเองนะคะได้ทำการประกาศมาตรการให้ทุกคนเนี่ยอยู่ที่บ้านจริงๆให้ทุกคนอยู่ที่บ้านมาหลายอาทิตย์แล้วล่ะแล้วก็มีเงินช่วยเหลือก้อนนี้นะคะการที่ประกาศให้ทุกคนอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เลยกระทบกับคนเป็นส่วนใหญ่นะคะคนที่สามารถออกจากบ้านไปทำงานได้ก็คือคนที่จะต้องให้บริการที่สำคัญเท่านั้นเช่น เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นคนที่ให้บริการด้านอาหารเป็นคนที่ให้บริการด้านขนส่งสาธารณะที่ยังคงให้บริการเหล่านี้กับคนเหล่านี้อยู่นะคะสำหรับคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือจะอยู่ที่บ้านอนุญาตให้ออกจากบ้านได้ก็ต่อเมื่อ 1 ไปซื้ออาหารนะคะ 2 ไปร้านขายยาไปซื้อยาแล้วก็ไปนัดหมายตามแพทย์ แล้วก็ให้ไปออกกำลังกายได้นะคะไม่เกินรัศมี2กิโลเมตรจากตัวบ้านก็คือให้ออกไปแค่นี้ค่ะ แล้วก็ให้อยู่บ้านเท่านั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้กฎก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เกิดว่าไม่ทำกันตามกฎนะคะ ออกจากบ้านไปรัศมีเกิน 2 กิโลเมตรเนี่ยเขาจะมีตำรวจนะคะ หรือที่เนี่ยเขาจะเรียกว่ากาด้า ตอนแรกปุยก็งงเหมือนกันนะคะ อะไรกาด้า กาด้า มีกาด้าเนี่ยคอยตรวจ ซึ่งโทษปรับสูงมากนะคะ ก็คือประมาณ 2,500 ยูโร หรือเกือบ 90,000 เมืองไทยเลยนะคะ แล้วก็ให้จำคุกอีก 6 เดือน ซึ่งตอนนี้ก็คือมีมาตรการเข้มข้นขึ้น เรามาดูกันค่ะว่าใครบ้างจะได้รับเงินก้อนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับเงินก้อนนี้ เขาไม่ได้แจกทุกคน คนที่จะได้รับเงินก้อนนี้ก็คือคนที่ได้ผลกระทบจากโควิดเท่านั้น เช่นคนที่แบบตกงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตกงานถาวรหรือว่าตกงานชั่วคราวนะคะ จะได้รับเงินก้อนนี้สำหรับคนที่ตกงานมาก่อนหน้านี้ หรือว่าคนที่ไม่มีงานทำเนี่ย เขาก็จะมีเงินช่วยเหลืออย่างอื่นนะคะ แต่ไม่ได้รับเงินก้อนนี้ แล้วคนที่ตกงานเนี่ยมีใครบ้างก็คือมีคนที่อายุตั้งแต่ 18 ถึง 65 ปีค่ะ แล้วก็เป็นผู้ตกงานไม่ว่าจะตกถาวรหรือตกชั่วคราวเนี่ยก็คือรับได้คนที่ทำงานพาร์ทไทม์นะคะ ก็สามารถรับได้เช่นกัน คนที่เป็นนักศึกษาแล้วก็มีไปทำงานพาร์ทไทม์ซึ่งนักศึกษาที่เนี่ยทำงานพาร์ทไทม์เยอะนะคะ เขาก็ได้รับเงินก้อนนี้เช่นกัน กลุ่มสุดท้ายนะคะ อันนี้สำคัญเกี่ยวกับคนไทยอย่างเราก็คือ คนที่เป็นผู้อาศัยอยู่ในประเทศไอร์แลนด์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนยุโรป หรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ใช่อยู่ในทวีปยุโรปคุณก็ได้รับสวัสดิการนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นครอบคลุมถึงคนไทยอย่างพวกเรานะคะ ที่ไปอยู่อาศัยที่ประเทศนี้ก็คือได้รับเงินเช่นกัน ที่จะได้รับเงินตรงนี้ค่ะ เขาจะได้รับเท่ากันทั้งหมดก็คือ 350 ยูโรต่ออาทิตย์ ถามว่า 350 ยูโรเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ก็ประมาณ 12,300 บาท ถ้าเงินตอนนี้นะคะ ต่ออาทิตย์ ถ้าเกิดว่าทั้งเดือนก็ประมาณ 49,000 บาททั้งเดือนซึ่งมาตรการอันนี้นะคะ เขาประกาศช่วยเหลือมาตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม จนกระทั่งถึงวันที่ 5 พฤษภาคม แต่อนาคตก็ต้องดูต่อไปนะคะ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แล้วเขาจะช่วยเหลือยังไง แต่ว่ามาตรการนี้เขาประกาศเอาไว้แค่นี้ก่อน แต่การจ่ายเงินช่วยเหลืออย่างที่ปุยบอกไปเบื้องต้นนะคะ เขาจะมี 2 แบบนะคะ กลุ่มแรกอย่างที่ปุยบอกก็คือว่า คนที่เป็นลูกจ้าง คนที่เป็นแบบเจ้าของกิจการส่วนตัวนะคะ ก็คือจะได้รับเงินก้อนนี้ 350 ยูโร ไม่ว่าจะเป็นแบบตกงานถาวรนะคะ หรือว่าตกงานแบบชั่วคราว แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มที่ยังเป็นลูกจ้างอยู่ แต่ไม่สามารถที่จะไปทำงานได้ แล้วก็ยังคงเป็นสถานะเนี่ยเป็นลูกจ้างอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าสู่สถานการณ์ปกติเนี่ย ก็คือเขาสามารถกลับไปทำงานได้เลยกลุ่มนี้ค่ะ รัฐบาลเขาก็จะช่วยเหลืออีกแบบนึง ซึ่งเท่าที่ปุยอ่านข้อมูลนะคะ แล้วก็รู้จักกับคนใกล้ตัวก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยจะช่วยเหลือนะคะ ประมาณ 70% ของเงินเดือนให้กับบริษัทนายจ้าง แล้วให้ไปจ่ายกับลูกจ้าง แต่ไม่เกิน 410 ยูโร สมมติว่าเขาได้รับเงินช่วยเหลือไม่เกิน 410 ยูโร เขาได้รับ 410 ยูโรใช่ไหมคะ ก้อนแรก ทีนี้เนี่ยทางบริษัทของเขาเนี่ยต้องการที่จะเก็บพนักงานเนี่ยเอาไว้ เพราะว่าเวลาที่สถานการณ์ปกติก็คือเขาสามารถที่จะรันธุรกิจแล้วก็พนักงานไปทำงานต่อได้เลย ทางบริษัทนายจ้างเนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้อีกส่วนหนึ่งสมทบจาก 410 ยูโรก็จะเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งเป็นเงินเดือนต่ออาทิตย์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเงินช่วยเหลือในรูปของบริษัทที่ยังไม่ตกงาน อันนี้ก็จะได้อีกก้อนหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้กระทบอะไรเลย เช่นคนที่สามารถทำงานจากที่บ้านได้ อันนั้นก็คือได้รับเงินเดือนจากบริษัทปกติ แล้วก็ทำงานที่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินช่วยเหลือที่ประเทศไอร์แลนด์ ทีนี้เงินช่วยเหลือก้อนนี้ค่ะ เราจะขอรับได้ยังไง ที่เนี่ยเขาก็มีขั้นตอนที่สะดวกนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อน การสมัครที่เว็บไซต์นะคะ ก็คือไปที่ www.mywelfare.ie นะคะ ไปที่เว็บนี้เนี่ยแล้วก็สมัครได้เลย อันที่2ที่เขาบอกเอาไว้ในเว็บไซต์ก็คือว่าไปพิมพ์ใบสมัครออกมาแล้วก็เอามากรอกนะคะ แล้วก็ส่งไปที่ไปรษณีย์แล้วก็จะได้รับเงินอย่างที่เหมือนอย่างที่เพื่อนปุยทำตอนแรก ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งไม่ว่าจะสมัครช่องทางไหนก็คือจะได้รับเงินหลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์ แต่เขาก็มีแจ้งนะคะว่าให้สมัครออนไลน์ ถ้าเกิดคุณสมัครได้ เพราะว่าจะเป็นวิธีที่รวดเร็วกว่า การไม่ได้รับเงินเนี่ยอาจจะว่าข้อมูลนายจ้างผิด ข้อมูลที่คุณกรอกผิด หรือว่าเลขที่บัญชีคุณผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปกรอกใหม่แล้วก็ส่งใหม่ เขายืนยันบอกว่าคุณไม่ได้รับเงินซ้ำซ้อนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะกรอกซ้ำซ้อน ส่วนอันสุดท้ายนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเงินที่รัฐบาลช่วยเหลือเนี่ย เพียงพอหรือเปล่ากับการใช้ชีวิตในทวีปยุโรปนะคะ ซึ่งอย่างที่ปุยบอกว่าประเทศไอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มี ค่าครองชีพโดยเฉพาะในเมืองดับลินนะคะ มีค่าครองชีพค่อนข้างสูง ทีนี้เนี่ยจะเพียงพอไหมนะคะ เดี๋ยวปุยต้องบอกก่อนเลยว่า สมมุติว่าเป็นคนโสด คนเดียวนะคะ ได้รับผลกระทบแล้วก็ตัวคนเดียว ได้อาทิตย์ละ 350 ได้เป็นเดือนก็คือ 1,400 ยูโร หรือว่าประมาณ 49,000 บาทไทย ถ้าเกิดดูเป็นเงินไทยก็ดูว่าเยอะนะคะ แต่เรามาดูกันว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปเนี่ยจะเยอะไหมนะคะโดยปกติถ้าเกิดว่าคนที่อยู่คนเดียวเนี่ย เวลาที่เขาเช่าห้อง อันนี้พูดจากประสบการณ์ปุยนะคะ อย่างเพื่อนปุยที่เป็นคนยุโรป แล้วก็เขาย้ายมาทำงานที่ประเทศไอร์แลนด์ แล้วเขาจะต้องหาห้องเช่า อยู่คนเดียวนะคะ เวลาเขาหาห้องเช่าเนี่ยเขาก็จะหากันอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 800 ยูโรต่อเดือนนะคะ อาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็ไปแชร์มีห้องส่วนตัว หรือว่าเป็นบ้านแล้วก็ไปแชร์กันมีห้องส่วนตัว อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งถามว่าได้อาทิตย์หนึ่ง350 ยูโร ได้เดือน 1,400 ยูโร ถ้าเกิดว่าเสียค่าเช่าห้องประมาณ 700 ยูโรนะคะ อันนี้ก็เหลืออีกประมาณ 700 ยูโร เรามาดูกันว่าค่าอาหาร ถ้าเกิดอยู่คนเดียวนะคะ ค่าอาหารเนี่ยประมาณ 50-80 ยูโรนี่ถือว่ากินดีอยู่ดีแล้วก็หรูแล้วนะคะ ค่าอาหารในที่นี้อย่างที่ปุยเคยบอกว่าคนยุโรปเองเนี่ยเขาจะทำอาหารเองเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือค่าช้อปปิ้งอาหาร แล้วก็ไปทำเองที่บ้านนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถามว่าเงินที่ได้รับมาอาทิตย์ละ 350 ยูโรเนี่ยก็เพียงพอแล้วก็คนที่รู้จักเก็บเนี่ยก็คือเหลือเก็บซะด้วยซ้ำนะคะ มาดูกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่สมรสหรือว่าอยู่กันเป็นคู่นะคะ อาจจะไม่ต้องสมรสก็ได้ กลุ่มนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่า 2 คนใช่ไหมคะเขาก็จะได้กันประมาณ 2,800 ถ้าเกิดอยู่ 2 คนเขาจะหาเช่าบ้านกันประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ยูโร ถ้าเกิดเขาได้รับเงินก้อนนี้มา เขาก็เพียงพอในการเสียค่าเช่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ 2 คนก็ช้อปปิ้งแบบอยู่ดีกินดีแล้วนะคะ ประมาณ 80 ถึง 120 ยูโร อันนี้ก็คือ ซื้ออาหารมาทำเองก็ถือว่าเพียงพอเงินก้อนนี้ก็คือยังเพียงพออยู่เหมือนเดิม แล้วก็มีเงินเก็บด้วยนะคะ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ไม่ต้องเช่าบ้านเลย ว่ามีบ้านอยู่แล้วนะคะ กลุ่มนี้ก็คือเงินก้อนนี้ที่ได้รับเนี่ยก็คือเป็นเงินเก็บล้วนๆอาจจะช้อปปิ้งเล็กน้อย ที่เหลือเป็นเงินเก็บ ซึ่งอย่างที่ปุยบอกไปเบื้องต้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานพาร์ทไทม์ หรือว่าคนที่แบบเป็นนักศึกษา เพราะว่าทุกคนเนี่ยได้เท่ากันหมด ปกติเขาทำงานพาร์ทไทม์หรือว่านักศึกษาเขาอาจจะไม่ได้เงิน 350 ยูโรซะด้วยซ้ำแต่เวลาที่เกิดเหตุการณ์โควิดที่รัฐบาลช่วยเหลือเขาก็ได้ 350 ยูโรเท่ากันทั้งหมด ซึ่งคนกลุ่มนี้ค่ะเขาก็คือปุยคิดว่าเงินเนี่ยก็คือเพียงพอกับเขาแล้วก็เหลือไว้เป็นเงินใช้จ่ายนะคะ เงินเก็บ ซึ่งคนที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเก็บเงินกันเก่งนะคะ ก็เลยเงิน 350 ยูโร ถ้าเกิดว่าอยู่ในทวีปยุโรปเงินที่รัฐบาลช่วยเหลือในความคิดของปุยนะคะ เพียงพอถ้าเกิดว่าคุณใช้ชีวิตแบบปกตินะคะ ใช้จ่ายอย่างพอเพียง แล้วก็ทำอาหารทานเองอันนี้ค่ะ เพียงพอแน่นอน สำหรับวันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะ ที่จะแชร์ให้เพื่อนๆฟัง บางคนก็อาจจะเห็นด้วย บางคนก็อาจจะไม่เห็นด้วย แต่อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะ ที่ปุยได้รับจากคนรอบข้างที่เขาได้รับเงินช่วยเหลือ แล้วก็เพื่อนที่ปุยรู้จักที่เขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเช่าบ้านที่ดับลิน ยังไงก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ